สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้มีวิทยุไมเคิลครับนี่ ธานิน FT 268อีกแล้ว <laughs> รุ่นนี้ดัง เขาบอกว่ามัน อะไรว่าดังๆหายๆแล้วยังไงก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ยังไม่ได้ทดสอบ เขาบอกว่ามันดังๆขาดๆหายๆยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมาทดสอบมันก็ว่ามันเป็นแบบไหนยังไง มันดังหรือเปล่าหรือยังไง มันก็ดังนะเนี่ย ไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยสัญญาณมันหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตัวสัญญาณคลื่นเนี่ย โอ้น่าจะใช่ครับเนี่ย เป็นด้วยตัวหางคลื่นนะเนี่ยจะแก้ไขได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ
ทำให้เกิดการสะสมสารพิษและเกิดโรคได้ครับ จบบทความประจำวันเรื่องเตรียมพร้อมกายใจกินเจให้ถูกหลักโภชนาการ
เนี่ ย สายหลังก็ไม่เป็นไรนะ สายปลั๊กก็ไม่เป็นไรนะ
อานนท์นันทสุคนเรียบเรียงเตชิน
ก
มัชชันติกะนำเสนอสวัสดีครับ
็ น่า
ท่านผู้ฟังที่สนใจบทความดังกล่าว ดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
จะเป็นไอ้เนี่ยนะเพื่อนๆนะ
radiothailand.prd.go หรือติดต่อได้ที่
มันน่าจะเป็นไอ้ด้วยไอ้นี่แหละ
022773804 ในวันและเวลาราชการ
ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงนะมันเป็นอย่างเงี้ยก็มันใช้ได้อยู่เนี่ย มันใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆนะเนี่ย ไปไปมามาก็คือมันไม่ได้เสียนะ มันไม่ได้เสีย แต่ว่า มันมีปัญหาอยู่ว่าไอ้ตัวคลื่นสัญญาณเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยจะแก้ไขได้หรือเปล่า จะแก้ไขก็ลองดูก่อนครับว่าถอดไฟเช็คดูก่อนครับว่ามันเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนมันเป็นแบบไหนนะมันเป็นยังไง น็อตจะมี4ตัว เดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าเขาไม่มาเอามาขายนะร้านค้าก็บอกมันไม่คุ้มนะ นี่เป็นแบบนี้นะนี่ เป็นแบบนี้ ก็แล้วจะแก้ไขยังไงล่ะเนี่ย ก็คือปัญหาละ จะแก้ไขยังไงอ่ะ มันเป็นแบบสวมอยู่นะ จะแก้ไขยังไงล่ะเนี่ยคือปัญหานะเพื่อนๆนะ วิทยุที่มันทำออกมารุ่นใหม่มันอุปกรณ์มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยไงเนี่ย ไอ้รุ่นนี้ก็ยังไม่เคยซ่อมไม่เคยแก้สักทีนะมันเป็นแบบไหนยังไงในตัวหาคลื่นตัวนี้ ไอ้พวกนี้จะใช้น้ำมันหยอดก็ไม่ได้นะ ใช้น้ำมันหยอดก็ไม่ได้ ถ้าใช้น้ำมันหยอดเราจะมีปัญหาเลย เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามอย่างนี้แหละ ถ้ามันเป็น วอลลุ่มนี่ก็สามารถจะเปลี่ยนได้อันนี้มันไม่ใช่วอลลุ่มนะเนี่ย มันเป็นตัว C เนี่ยตัว C หรือเปล่า ตัว C หรือตัววอลลุ่มหรือตัว R ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไอ้แบบนี้ยังไม่เคยเห็นสักทีเนี่ย น่าจะเป็นตัว C นะเป็น C ว่าเป็น variable อ่ะ C ปรับค่าได้นะ น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ นี่ก็ดูนวัตกรรมเฉยๆนะเพื่อนแกะดูถอดดูเฉยๆเนี่ย มันจะย่อหมดเลยเนี่ย อะไรก็ย่ออะไรก็ย่อเนี่ย นี่มันใส่อุปกรณ์ไม่ครบด้วยถ้าครบจริงๆไม่ใช่ขนาดนี้มันจะเยอะกว่านี้ ออกแบบมา ครั้งหนึ่งสามารถใช้ได้ตลอด นี่ ย่อหมดละ ข้างหน้านั้นไม่มีอะไรนะโล่งๆเลยมันจะย้ายอยู่ข้างหลังหมดละ อ่ะก็ แค่นี้แหละ ดูว่ามันเป็นอะไรถ้ามันเป็นวอลลุ่มก็จะรื้อ แล้วก็ เปลี่ยนให้ใหม่ถอดเปลี่ยนใหม่แต่นี่ไม่ใช่วอลลุ่มนะมันเป็นแบบมันเป็นตัว C ไม่มี แก้ไขไม่ได้จะเป็นตัว C ทำอะไรไม่ได้นะได้แค่นี้แหละ โอ้เข้าแล้วนึกว่าไม่เข้าอ่ะ นี่ มันก็ดังนะไม่ใช่ไม่ดังไม่เป็นไรเนี่ย นี่แหละ น่ากลัวจะเป็นตัวสถานีนี่แหละที่มันมีปัญหานะ วิทยุธานิน ของเราก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อาการเสียของมันก็ คือว่าเจ้าของก็บอกว่ามันดังๆหายๆ แต่ผมมาตรวจสอบมาเช็คดูแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ วิทยุไม่ได้เป็นอะไรนะเพียงแต่ว่าไอ้ตัวสัญญาณหาคลื่นอ่ะ มันจะ รับได้มั่งติดมั่งอะไรมั่งอย่างนั้นอ่ะ มันจะเป็นลักษณะนั้นอ่ะนะ ก็ไม่มีอะไรครับก็ไปตามนี้แหละ ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆเป็นแนวทางในการตรวจซ่อมนะตรวจเช็ค สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ